ตัวนี้นะคะเป็นลายนกยูงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสีนะคะว่ามีสีอะไรบ้าง ผ้าตัวนี้เป็นผ้าอินโดนะคะ ผ้าพันอินโดกว้างสองเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะคะ ยังมีสีอยู่หลายๆสีราคาผืนละสามร้อยบาท ผ้ากว้างสองเมตรยี่สิบนะคะ ก็ลูกค้าสั่งตัดอัดกาวมานะคะ สีฟ้านะคะ ใครอยากได้สีนี้คือสีฟ้านะคะ สั่งผ้าไปตัด กับช่างประจำได้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากตัดกับทางร้านก็ยังสั่งตัดกันเข้ามาได้ ทรงนี้จะอยู่ที่ห้าร้อย ห้าร้อยบาท ทางร้านตัดอัดกาวให้เรียบร้อย ผ้าพันอินโดจะมีความนิ่มนะคะ ใส่สบายไม่ร้อนนะคะ แล้วก็ผ้าดีมากๆเลยนะคะ สีจะคงทนนะ ก็ใครอยากได้สีฟ้านี้ก็สามารถสั่งได้เลยนะคะ หรือใครอยากได้สีอื่นๆไปชมสีท้ายคลิปได้เลยค่ะ